สบายดีพี่น้อง กาน้าก็ใส่แว่นตาหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง อากาศมันแดดก็มันเดือนตา เฮาก็มาสานต่อเลยพี่น้อง งานเฮาก็ทุบหัวเสาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทุบเพราะมันสูงลื่นพี่น้อง ทุบลงหน่อยหนึ่ง แล้วก็เฮาใส่ไม้พี่น้อง ไม้ข้อสองแล้วก็เพื่อค้ำ เวลาเฮาเอาสียัวก่าย เขาเอิ้นว่าไม้สียัวก่ายขึ้นไปนะ ก่ายค้ำพี่น้อง อันนี้เฮาก็จะเจาะผูกตอกใส่กับฝาเลยตัวนะ ตัวนั้นเฮาก็ตอกใส่กับเหล็กพี่น้อง ไม้มันบ่ถึง มีแต่เฮาสิมาตัดต่อพี่น้อง ตัดต่อ เพิ่นก็มาหลบซ่อนฮ่มอยู่พี้เด้อพี่น้อง <laughs> ตัดต่อไม้พี่น้องเอ้ย เลือกโตซื่อๆ
ก็ยังอีก ยังกระป๋อมบ่
ตัดต่อนี่นะพี่น้อง
ว่าใช่แล้วน่ะ เฮ้ย
ค้อนตีแล้ว อยู่ไสล่ะ ພໍ່ກໍเมือเด้อพี่น้อง มาส่งกาน้าแล้วก็เมือแล้ว ก็ได้เอาเงินเพิ่น 50,000 พี่น้อง ไว้ซื้อยาสูบ
ซื้อยาสูบ อย่างอื่นบ่เอาเลย
สูบ ยาสูบกาเฟลาวแหละพี่น้อง เมือฮับหลาน ไปส่งหลานไปโฮงเฮียน ตอนสวยจะไปฮับเอาไปนะพี่น้อง ต่อไปนี้เอาพี่น้อง ยาวเด้ ตาอ้วนมันไปเฮ็ดของกินเด้อพี่น้อง มันต้มไก่ ต้มไก่กินกาน้ากิน วานนี้กาน้าเมือเฮือนหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมแม่ แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเขาเปิดเพลงบักดังพี่น้อง งานเฮือนข้างๆ เขาผูกแขนอยู่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยไปหาลุงเป็ด ก็ไปสังสรรค์กับหมู่คู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง พุ้นแหละพี่น้อง ได้ต่อสุดแล้วเลย
ยาวอีหลีบ่น่ะนี่
ไปดู ต้มไก่เฮ็ดแจ่วบักนาวเด้ออ้น ปิดกล้องได้หยัง เอาละ
เออ
ฮ้อนเลย เห็นอยู่ผมเนาะ
ป้ายาวดีเลยนะนี่
ใช่ แล้วก็ได้ตัดออก
อ๋อ มันสิได้ตัดบ่
ตัดแล้ว พี่น้อง ปลั๊กกี้นี่ไฟช็อตพี่น้องเอ้ย บุ้มเลย โอ้ อันตรายเลยพี่น้อง ป้า สายไฟจนอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย คิวเบิดเลยพี่น้อง มันอ่อน <laughs> จนเส้น อันตรายดิ มันตากแดดพี่น้อง มันตากแดดแล้วมันฮ้อน ฮ้อนแล้วช็อตเลยพี่น้อง เป็นฮูเลยพี่น้อง ไฟฟ้าช็อตพี่น้อง หมุน มันช็อตก่อน จับอยู่เนาะ ฟ้าไปเสียบบุ้มเลย
ตะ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 ตำอันนั้นเนาะ เสียง
สมควร อันตรายพี่น้อง
ต้องใช้ไฟอันนั้น ไฟแฮง
ดำเนินการต่อพี่น้อง ຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາເຮັດກັບຫີນເຈຍນີ້ ເຮົາต้องใส่แว่นตาเด้อพี่น้อง ว่าซั่นมันຢ້ານมันแตกแล้วมันถืกตาถืกหยัง มันมีคนตาบอดย้อนเด้อพี่น้อง หัวเสาเฮาตัดออกพี่น้องเอ้ย เหลือต้นนั่นบัดพี่น้อง ต้นนั้นก็สิจัดการต่อไป เพราะว่าเหล็กมันโผล่สูงออกมาโพด เฮาต้องได้ตัดออกพี่น้อง
เออเนาะ เอาเลย เฮ้ย นึกว่าไฟแตกซะแล้ว มันก็บ่ตัดเลยก็ได้ หักเอา นี่ ยาวกว่าขี้ร้ายบ่นะ
ยาวกว่าขี้ร้าย ขี้ร้ายก็แปลว่าไม่สวยนะพี่น้อง ภาษาลาวว่าขี้ร้าย บ่งาม
ไม่สวย ไม่สวยเนาะ
มันขี้ร้าย ตอนตีมันนะครับ กาน้าก็สิไปขอลักถ่ายบ่มันกันเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายคลิปเพิ่น กาน้าก็ถ่ายคลิปกาน้า
เอา สบายดีพี่น้องเด้
สบายดีน้อง
เอา สบายดีพี่น้อง เอา เรียบร้อย
อ๋อ เอา กินแล้ว เอาเลย เอาเลย ขอบใจ ขอเงินคนงานเด้อคนหนึ่งเด้
เออ เอา
ไปยอไม้ยาวนะ เฮา
เอากระโตน
ต่อยาว เออ บ่เดียวดอก ยอไม้ยาว น้องนัดเลยพี่น้อง
เอาแห้งไปซอยบ่นะ
ไปไป โตด บ่เดียวดอก <laughs> ฝากซ่องเพิ่นเด้อพี่น้อง บ่าวโตด <laughs> นี่พี่น้อง หามา ยกไม้นี่เลยพี่น้อง ไม้ตัวเฮาต่อไว้ยาวเติบพี่น้อง <laughs> บ่าวโตดมาซอย แล้วก็สิเฮ็ดไปแบบนี้พี่น้อง แต่ไม้เฮาบ่ถึง เฮาสิต่อกันเด้อพี่น้อง <laughs> หน้ากะสิลอกหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ก็มันเฮาเชื่อมเหล็ก อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกาน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ลาไปก่อน